วัดก็เข้าเหล้าก็กิน วันนี้พามาเช็คอินที่ ครัวดวงสมพงษ์แห่งมลรัฐแม่ริมประเทศเชียงใหม่ เมนูพิเศษ เมนูพิเศษก็มีกุ้งฝอยทอดตำบะหนุนผักเสียงดาผัดไข่ปลานิลแดดเดียวแกงโฮะแกงฮังเลซี่โครงหมูทอด แกงผักหวานและจินนึ่ง เลือกจิ้ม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 แล้วก็จับเวลาก่อนตั้งโต๊ะ เอาเลยเวลาเดินไป ใช้เวลาเท่าใดมันรู้เมนูแรกขาอุ้ยกบทอดกระเทียม
เมนู
ผมบอกเลยว่าอาหารทอดนี่ต้องกินทันทีนะมันจะยมครับ เครื่องในสะดุ้ง และเนื้อน่องลายน้ำพริกคอ เมนูสุดท้ายผักซิงดาผัดไข่ ดูมันจะเข้ากันสำหรับละเอกอ่อนนะครับ เสี่ยวเออตั้ง โต๊ะ สั่งปุ๊บได้ปั๊บสั่งปุ๊บได้ปั๊บสั่งปั๊บได้ปุ๊บ ใช้เวลาทั้งหมดในการจัดเมนูอาหาร 16 นาทีโดยประมาณ ขาอุ้ยกบทอดกระเทียม โอ้ขาอุ้ยกบนะโอ้ พอขาได้อบหลวงขนาดครับหนึ่งขาผมพักมาได้3ท่อนนะลองขึ้นพอเถอะแล้วก็ที่สำคัญครับ ต้องซอสพริกศรีราชาเท่านั้น แล้วก็ ออกมาหนึ่งตอนครับ แล้วแต่ละอันนี้ก็เรียกว่าหูดมาปุ๊บหลุดได้กระดูกออกมา เข้าท่าครับ เยี่ยมเยี่ยม everybody ย่อคารวะหนึ่งจอก น้ำอารมณ์ดี เครื่องใดสะดุ้ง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  กระบี่มือหนึ่งของกินเมืองแห่งมลรัฐแม่ริมประเทศเชียงใหม่แรกจะนึกถึงเรื่องของคล้ายๆกึ่งสุกกึ่งดิบแต่นี่ออกมาค่อนข้างสุกเลยนะครับ แล้วก็มีรสชาติกลมกล่อมคล้ายๆผัดน้ำมันหอยนะ เมนูต่อไป เนื้อน่องลาย ดูลายน่องเนี่ยผมพยายามจะบลออกมาโอ้โห เพื่อนๆคุณผู้ชมครับดูนี่ ผมจะคัดลายเส้นเอ็นต่างๆครับแยกออกมาจากเอ็นแก้ว แล้วก็วางบนน้ำพริกข่าครับ ของมันคู่กัน ที่เขาพูดถึงจริงๆเนี่ยมันนิ่มมันนิ่ม เมนูสุดท้าย ผักเสียงดาผัดไข่ ใส่มะเขือส้มด้วย เพราะเมนูนี้เอาไว้ตัดเกี่ยวกับเรื่องของอาหารที่มันจะรสชาติจัดจ้านนะเหมาะจะทานกับข้าว แต่วันนั้นผมจะต้องไปหลายที่นะ ผมก็เลยขออนุญาตเป็นกับ
สรุปรสชาติอาหารอยู่ที่ 1 4 5 รสชาติผมให้ 5 เขียง
5 เขียง
ส่วนระบบการจัดการอยู่ที่ตัวกลมๆ 15 นาทีโดยประมาณ โดยที่ยังไม่มีโต๊ะมากมาย ผมให้อยู่ที่ 4ครับ 4 เขียง และเรื่องของราคาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ผมให้อยู่ที่ 3.5 รวมทั้งหมดอยู่ที่
3.5 12.5 เขียง
12.5 เขียง
มาตะมันตึงลำ